เดี๋ยวจะตก
โอ้โหแล้วบะหมี่ระบายสีสวยมากเลยยายแอดตบมือให้บะหมี่หน่อย
แม่เก่งมากเก่งมาก
โอ้เอาให้หมดเลยลูกโอ้โห
ค่อยๆค่อยๆจะออกนอกกรอบลูกโอ้โห
เออ จะมา
เรียนบันว่าเจ้าเหรอ
อ้าว เอาเอา
ถ้าผมขัดแตก
ค่อยๆค่อยๆทำทีละอันลูกค่อยๆทำทีละอัน
ทำช้าๆลูกทำช้าๆ
ไม่ไม่ต้องรีบบะหมี่ไม่ต้องรีบ
เป็นไงมันไม่เสร็จเนาะ
ให้เสร็จเป็นอันๆไปที่ลูก
วุ้นเส้นวุ้นเส้นอย่าเพิ่งกวน บะหมี่กำลังสมาธิกำลังได้
โอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย
หนูก็กำลังสมาธิกัน
โอ้โห
เออ
ค่อยๆลูกเดี๋ยวจะออกนอกกรอบมาก
ขอน้าเจ๊
เออออกนอกเส้นเดี๋ยวจะออกนอกเส้นนะ โอ้โห โอ้โหเอาให้เต็มเลยเต็ม
เจนแบบนี้จ้ะ
ใช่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 
ใช่เจนแบบนี้จ้ะ
ใช่ใช่ใช่ แม่เก่งว่า แม่พ่อเข้าใจสอนว่า โอ้โห
อืมอยู่ในเส้นอยู่ในเส้นโอ้สวยมากเลยลูก
ช้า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 ๆลูก เออเออแต่เก่งนะน่ะโห แม่โห
หัวเจนนี้จ้ะ
โอ้ ใช่แล้วถูกต้องเลย
แม่โห โห เนี่ยอย่างนี้ให้ไปบรรยาด้วยเออเดี๋ยวไปบรรยากันเนี่ยจะไปบรรยากันเนี่ย
เจ้าบ้านตาอยู่ไหน
อ่ะอยู่นี่เองเนี่ย
อยู่บ้านย่าอยู่สุโขทัย
สี่ตำโรง
อยู่ตามโจร
เออ <laughs> สี่ตำโรง
อื ม
ทำตัว
เออเดี๋ยวไปบรรยากัน พี่ฝ้ายพี่เฟิร์น
ปีบายปีเฟิร์น
หนูมาแล้วมาอยู่เอง บบีมาหาแล้วพี่เฟิร์น
โอ้โหว่ามีระบายสีได้อ่ะ
โอ้ย
โอ้โหเก่งจังเลย
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆออกนอกเส้นแล้วค่อย
ออกนอกเส้นเออให้อยู่ระบายให้ให้สีอยู่ในเส้นลูกอยู่ในกรอบ
นี่
ๆแม่ สวยเลยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเลยแล้วเลยแล้ว
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เลยแล้วเลยแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เลยแล้วลูกเลยแล้ว
พอแล้วนะเราพอแล้วลูก
อ่าเอาต่อต่อไปกีบกีบต่อไปบ้าง
เอ้า
อ่านั่นแหละ
ค่อยๆช้าๆลูกอย่าให้มันไว ไวเดี๋ยวมันวิ่งออกนอกกรอบ
นี่
เออน่ะ ในกรอบเก่งมากเก่งมากอยู่ในกรอบเก่งมาก ถ้าคนเก่งมันจะอยู่ในกรอบ
ก๋วยจับนี้เหรอ
เออ
ป้าไปเนี่ย
อ่า
เออเออเออ
เด็กอะ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว แม่เก่งมาก เอ๊ จะต้องพาไปบรรยายแก้วเนี่ยเก่งอะ เดี๋ยววันลืมไปบรรยากันนี่แก้ววันที่สิบสามไปบรรยากันนี่แก้ว อืมค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบสวยแล้วสวยแล้วแหละ ไม่ต้องรีบ
เอออย่าให้รีบอย่ารีบเลยช้าๆลูกช้าๆ
เออ